ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ เผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีครับในการตอบกระทู้เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเรื่องเกี่ยวกับ จี ดี พี ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับที่ได้ตั้งคำถามเรื่องเกี่ยวกับภาวะทางเศรษฐกิจนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจและตัวเลขเศรษฐกิจที่ได้มีการประกาศออกมา ถือเป็นเวทีที่ดีครับแล้วก็เป็นเวทีที่เราจะมาพูดกันถึงเรื่องข้อเท็จจริงพูดกันถึงตัวเลข พูดกันถึงข้อมูล โดยไม่ใช้ความรู้สึกโดยไม่ใช้จินตนาการโดยไม่ใช้ความคิดอะไรต่างๆตัวเลขที่ผมจะนำเรียนในวันนี้ครับอยากให้ทุกท่านฟังและอยากให้ทุกท่านมองและเราก็จะเห็นภาวะเศรษฐกิจไปในทางเดียวกันและต่อจากนี้เวลาการพูดถึงภาวะเศรษฐกิจเราก็จะได้ไปพูดในถึงทิศทางในการเดียวกันนะครับ ในส่วนของตัวเลขที่ออกมาครับการที่ตัวเลข จี ดี พี ในปีหกเจ็ดออกมา สองจุดห้า และมีการเปรียบเทียบกับประเทศอาเซียนต่างๆและมองว่าเศรษฐกิจไทยโตช้าเมื่อเทียบกับอาเซียน ผมมองว่าวิธีการมองแบบนั้นเป็นวิธีการมองเป็นเศรษฐกิจที่บางมากนะครับเวลาเราดูตัวเลขเศรษฐกิจ เราไม่ได้ดูแค่ตัวเลขนี้ครับเราใช้เวลาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดูตัวเลขนี้แล้วเราใช้เวลาอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูไส้ในของตัวเลขเศรษฐกิจว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้เราจะต้องขยับขยายตรงจุดไหนตรงจุดไหนที่เพียงพอแล้วนะครับผมนำทุกท่านไปดูตัวเลขครับ ในมิติของ โมเมนตัมทางเศรษฐกิจหรือแรงเหวี่ยงทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ในปีหกเจ็ดครับเวลาเรามองเรามองเป็นราย quarter หรือรายไตรมาสนะครับในไตรมาสที่หนึ่งครับของปีหกเจ็ดนะครับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เท่านั้น ไตรมาสที่สองขยับขึ้นมาเป็น สองจุดสาม ไตรมาสที่สามขยับขึ้นมาเป็น สามจุดศูนย์ แล้วเราปิดปีด้วยไตรมาสที่สี่ครับที่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ สามจุดสอง ท่านเห็นอะไรครับ ท่านเห็นทิศทางทางเศรษฐกิจที่ผงกหัวขึ้นทั้งปีตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งจนถึงไตรมาสที่สี่ใช่หรือไม่ ตัวเลขนี้บ่งบอกอะไรครับตัวเลขนี้บ่งบอกทิศทางและโมเมนตัมทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้น อีกสิ่งหนึ่งครับที่อยากจะนำเรียน ตัวเลข สองจุดห้า ที่มีการประกาศทั้งปีออกมาแล้วนะครับหากเรามองย้อนกลับไปในช่วงต้นของปีที่มีการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจ หลายสำนักปรามาสเราครับว่ารัฐบาลจะทำให้แค่ปีปีหกเจ็ดได้ประมาณ สอง สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง ในที่สุดเราปิดปีที่ สองจุดห้า ส่วนต่างตรงนั้น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ มหาศาลนะครับในเชิงเศรษฐกิจ นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลทำนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลทำในเรื่องของการบริหารเศรษฐกิจทำให้เราสามารถมาหยุดในจุดนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านมองที่โมเมนตัมทางเศรษฐกิจ ไม่หยุดแค่นั้นครับ เราคงไม่มองแค่ราย quarter แล้วเราจบแค่นั้น เรามองไปถึงไส้ในของไตรมาสที่สี่ว่าเกิดอะไรขึ้น ในไตรมาสที่สี่ครับ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของเราอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้ฟังดีๆนะครับ ตัวเลขนี้เติบโตสูงที่สุดในรอบ เก้า ไตรมาสของประเทศไทย นั่นหมายถึง สอง ปีกว่าๆนะครับ ที่ตัวเลขนี้เราสามารถทำได้ ลงไปในรายละเอียดครับ การลงทุนภาครัฐที่เกิดขึ้นในไตรมาสที่สี่ โตเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบ สามสิบหก ไตรมาส หรือเกือบ เก้า ปีนะครับ การส่งออกสินค้าและบริการโต สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ไตรมาส ภาคการบริการโต สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ เจ็ด ไตรมาส ภาคการก่อสร้างครับ ซึ่งจะบ่งบอกถึงตัว supply chain และการจ้างงานการซื้อวัตถุดิบต่างๆ โต สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สามสิบหก ไตรมาส หรือ เก้า ปี เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็เช่นเดียวกันครับ เติบโต หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โตสูงสุดในรอบ หก ไตรมาส และไปดูในไตรมาสที่สี่ อีกเช่นเช่นเดียวกันครับ ที่มีมาตรการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจลงไป สิ่งที่เราเห็นคืออะไรนะครับ เวลาเราดูเราดูเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มที่หักเงินเฟ้อหักการนำเข้า เราจะดูถึงภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นในประเทศนะครับ เติบโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับในไตรมาสที่สี่ สูงสุดในรอบ สิบสี่ ไตรมาส นี่คือสิ่งที่ตัวเลขบอกครับ เวลาเราคุยกันถึงเราเราคงไม่คุยกันถึงเรื่องความรู้สึก เศรษฐศาสตร์คือตัวเลข คุยกันถึงเรื่องตัวเลข ตัวเลขเหล่านี้ผมคิดว่าเราไม่ต้องคุยกันต่อนะครับ ตัวเลขเหล่านี้บ่งบอกถึงทิศทางในการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ ว่าเราอยู่ในทิศทางไหน ผลลัพธ์คืออะไรนะครับ นั่นคือตัวเลขในไตรมาสสี่ และตัวเลขในปี หกเจ็ด ในปี หกแปด ครับ เราคาดการณ์ในเรื่องของโมเมนตัมทางเศรษฐกิจที่จะต่อเนื่อง ไตรมาสหนึ่งของปี หกแปด ตัวเลขจะออกมาดีนะครับ มีแรงเหวี่ยงทางเศรษฐกิจต่อเนื่องจากปีที่แล้ว และรัฐบาลก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหลายมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Easy e-Receipt นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติยังได้ถามถึงคำถามเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการกระจายเม็ดเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่หนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วว่ามีผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างไร และได้มีการพูดถึงว่ามันไม่ไม่ได้มีการในเชิงช่วยเหลือในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราคุยกันที่ตัวเลขอีกทีครับ เงินหมื่นในเฟสที่หนึ่งที่เรามีการกระจายให้กับกลุ่มเปราะบาง ข้อหนึ่งเลยคือเป็นการกระจายที่ถูกฝาถูกตัวครับ เราเอาอ่า demographic เอาเอาตัวแผนที่ประเทศเจาะลงไปดูจังหวัดไหนมีความยากจนสูง แล้วเราก็ไปดูว่าเงินหมื่นนั้นลงไปในจังหวัดไหนนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือ เงินลงไปในจังหวัดที่มีสัดส่วนที่มีคนยากจนสูงเป็นลำดับแรกๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเงินลงไปในภาคเหนือลงไปในภาคอีสานลงไปในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นั่นคือการที่กระจายเม็ดเงินลงไปสู่คนที่มีความจำเป็นมากที่สุดนะครับ นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองสิ่งที่เราเห็นนั่นคือเงินกระจายลงไปในทุกตำบล สามารถกล่าวได้ว่า ไม่มีตำบลใดในประเทศไทยที่ไม่ได้รับการกระจายเม็ดเงินอันนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเงินลงไปถูกฝาถูกตัวและกระจายตัวลงในสู่ทุกตำบล ในประเด็นที่สามครับ มีการพูดถึงว่าร้านเงินมันจะเข้าสู่รายใหญ่อะไรหรือไม่นะครับจากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงสู่ร้านเล็กลงสู่ร้านในชุมชนลงสู่ร้านในตลาดลงลงสู่หาบเร่แผงลอย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นอกจากนั้นพี่น้องประชาชนจำนวน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับใช้เงินอย่างรวดเร็วหมดภายในสามเดือนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นรวดเร็วรุนแรงและทันท่วงที ในประเด็นที่ห้าครับ อันนี้เป็นตัวเลขเลยนะครับเราคุยกันถึงเรื่องตัวเลขท่านบอกไม่กระตุ้นเศรษฐกิจผมเอาตัวเลขมายันนะครับ ใน quarter ที่สี่หรือไตรมาสที่สี่ที่มีโครงการนี้ลงไป ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคพุ่งจาก ห้าสิบหกจุดห้า ไปสู่ ห้าสิบหกจุดเก้า ดัชนีความเชื่อมั่น เอ็ม เอส เอ็ม อี พุ่งจาก สี่สิบเก้าจุดหก ไป ห้าสิบสามจุดศูนย์ ดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรม พุ่งจาก แปดสิบแปดจุดศูนย์ ไปสู่ เก้าสิบจุดสอง ดัชนีความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจภูมิภาคเวลาเราลงไปดูในภูมิภาคนะครับแล้วก็เอามา sum up ในภาพรวมพุ่งจาก หกสิบเก้าจุดหก ไปสู่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า และที่ผมได้นำเรียนมาแล้วครับ Real แวต หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม ในไตรมาสที่สี่พุ่งขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สิบสี่ ไตรมาส ตัวเลขเหล่านี้ไม่ต้องคุยกันต่อครับดูกันถึงเรื่องแค่ตัวเลขเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้มีอคติเราดูกันที่ตัวเลข ผมคิดว่าคำตอบเราเป็นคำตอบเดียวกัน โครงการนี้สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดี รัฐบาลสามารถปิด เรื่องของการบริหารเศรษฐกิจในปี สองห้าหกเจ็ด ได้ดีและมีโมเมนตัมในเชิงบวกขึ้นตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งจนถึงไตรมาสที่สี่ส่งต่อไปถึงปีหกสิบแปดและปีหกแปด นอกเหนือจากนั้นครับสิ่งที่เป็นประเด็นที่สำคัญในประเทศไทยนั้นคือเรื่องของความเหลื่อมล้ำการกระจายเม็ดเงินเฟสหนึ่งลงไปให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางนั้นสามารถลดความเหลื่อมล้ำที่เราใช้ไอ้ Gini coefficient ในการที่จะเข้าไปดูนะครับสามารถลดลงได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นระยะเวลาถ้าไม่ทำอะไรเลยนั่นคือระยะเวลาสามปีครับที่ประเทศเรามี Gini coefficient จะลดลงตามธรรมชาติ โครงการนี้สามารถล่นระยะเวลาลดความเหลื่อมล้ำลง สองถึงสาม ปี ท่านไม่เชื่อตัวเลขนี้ได้ครับ ท่านไปดูที่รายงานของ World Bank หรือธนาคารโลก ให้ตัวเลขการลดความเหลื่อมล้ำสูงกว่าที่กระทรวงการคลังให้อีกนะครับเราเราคาดการณ์ว่ามีการลดความเหลื่อมล้ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง World Bank ให้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นั่นหมายถึงมากกว่า สาม ปีนะครับที่ลดระยะเวลาเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปครับ คุยกันด้วยตัวเลข คุยกันด้วยหลักฐาน คุยกันด้วยข้อเท็จจริง ขอบคุณครับ